สวัสดีครับผม วันนี้มาทำเมนูหางหมูคั่วกะปิครับ จะมีหางหมูหั่นชิ้น พริกสดกระเทียม กะปิ ใบมะกรูดซอยครับ เรามาทอดหางหมูให้เหลืองก่อนนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวครับ เหลืองได้ที่แล้วครับ ตักพักใส่จานไว้ก่อนครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ใส่พริกกระเทียมกะปิลงไปครับ คั่วกระเทียมกะปิให้หอมก่อนครับ กระเทียมหอมได้ที่แล้วใส่น้ำเปล่าครับ ใส่หางหมูลงไปครับ เรามาปรุงรสกันครับผม รสดีครับ ผงนัวครับ น้ำตาลหวานน้อยหวานมากแล้วแต่คนชอบครับ ซอสหอยครับ ซอสปรุงรสครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คั่วให้น้ำซึมเข้าไปในตัวหางหมูนะครับ คั่วให้น้ำขลุกขลิกครับ แล้วก็หนังที่เราทอดให้เหลืองแล้วมาเจอน้ำมันจะทำให้นุ่ม แล้วก็ เวลาเราทานเข้าไปมันจะกรุบๆครับผม แล้วที่เราทอดก่อนเนี่ยจะทำให้ดับกลิ่นคาวของหางหมูครับ เพราะว่าหางหมูนี่กลิ่นค่อนข้างเยอะ กลิ่นหางหมูไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวถ้าน้ำขลุกขลิกแล้วเราใส่ ใบมะกรูดซอยอีกที เพื่อดับกลิ่น แล้วก็เพิ่มความหอมของใบมะกรูดด้วยครับ น้ำขลุกขลิกได้ที่แล้วใส่ใบมะกรูดลงไปครับ กลิ่นกะปิโชยออกมาเลยครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม หางหมูคั่วกะปิครับ หอมอร่อยอร่อยครับผม